อะไรมายาเทล
นี่แหละครับผมท่อ อาร์ ซี
อะไรล่ะครับ เท่าไหร่ล่ะครับ
เท่าไหร่พี่
อ่าพันห้าสิบสี่บาทจ้ะ
พันห้าสิบสี่
นี่ครับ
อีกแล้ว ไอทิวอีกแล้ว
ก็ทุกคนก็น่าจะจำได้ครับที่เอาฟักทองนะครับ ไปแลกกับ อาร์ ซี ป้ามานะ ผมก็มาเก็บสภาพใหม่นะครับ ก็ไม่เรียกว่าเก็บหรอกเก็บนิดหน่อย ก็มีตะกร้าหน้ากับบางบางโคลนบางลมนะครับ แล้วก็วันนี้ก็มีท่อมาส่ง เป็นท่อเดิม อาร์ ซี นะฮะ นี่ เป็นท่อเดิม อาร์ ซี ท่อเดิม อาร์ ซี นะครับ เดี๋ยวเราให้ช่างใส่กันเลยนะครับผมว่าออกมาจะเป็นยังไงตอนนี้ก็คือผมถอดท่อออกนะมาดูนี่ เนี่ย คือถอดท่อออกก็ซื้อมามันก็พร้อมกับคอเลยนะครับ ปลายยันยันต้นเลยนะครับผมก็เดี๋ยวมาลองใส่ครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไงนะฮะช่างก็กำลังจะถอดคอเดิมออกนะครับผมนี่นะฮะก็เดี๋ยวรอตอนใส่เสร็จเลยเนาะแล้วช่างเนาะนี่ร้อยแล้วนะผมใส่ท่อแล้วนี่ก็สวยงามเลยนะผมเดี๋ยวเราลองสตาร์ทดูฟังเสียงเอ๊ก็เขาเขาเขามีนี่มาให้ด้วยนะครับนี่เขามีจุกจุกลดเสียงนะ เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะลองถอดถอดออกดูที่เสียงมันจะเป็นยังไงครับไปนี่นะครับถอดมาแล้วครับผมนี่ไส้ยาวเลยถอดจุกได้ด้วยเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะว่าเสียงอย่างเดิมเสียงใส่จุกเพราะกว่านะคอมเมนต์มานะครับว่าเสียงไงเพราะกว่าเดี๋ยวลองมาลองแบบถอดจุกก่อนดังดังไปหน่อยใส่ดีกว่าใส่จุกดีกว่านะครับเรียบร้อยแล้วผมก็มีแค่นี้กระจกไม่ต้องใส่ก็คร่าวๆก็ขี่ได้แล้วขี่เล่นเนี่ยเสียงใส่เพราะกว่าใส่เพราะกว่าแรงดีเลยละครับน้องๆนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ